เราจะอธิษฐานด้วยกันจากพระวจนะในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด ถึงข้อที่ แปด นะคะ พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจนะคะ อาเมนนะคะ พี่น้องอาจจะคอมเมนต์มาด้วยกันบอกว่าพ้นภยันตรายนะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้อารักขาได้สัญญากับเราก็คือว่าพระเจ้าจะอารักขาให้เราพ้นภยันตราย ไม่ใช่แค่บางส่วนนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าทั้งสิ้นเลย ไม่ว่าจะมีอันตรายอะไร ผู้อารักขาช่วยเราให้พ้นได้ และพระเจ้าก็สัญญาว่าจะอารักขาการเข้าออกการใช้ชีวิตการเดินทางของเราตั้งแต่บัดนี้จนสืบไปเป็นนิจนะคะ ให้เราอธิษฐานเชื่อมั่นในกรณีนี้ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้อารักขาที่ดีเลิศในชีวิตของข้าพระองค์ พระเจ้าสัญญากับชีวิตของเราว่าไม่ว่าเราจะเจอกับภัยอันตรายใดๆ ผู้อารักขาจะทรงให้เราทั้งหลายพ้นจากภยันตรายทั้งสิ้น และพระเจ้าจะทรงอารักขาชีวิตของเรา เราจะอยู่รอด เราจะปลอดภัย เราจะได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงดูแลวิถีชีวิตการเข้าออกการใช้ชีวิตการเดินทางของเราตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้จนสืบไปเป็นนิจ เราสามารถไว้วางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา ขอฝากมอบชีวิตของเราที่จะอยู่ภายใต้การอารักขาที่มาจากพระองค์ตลอดไป เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ